แรกอะแม่งจะลองของซะแล้ว เดี๋ยวหลังโดน
เฮ้ยมึงกับภรรยาไม่ใช่เหรอ มาดิ เร็วดิ
ไอ้หน้าใหม่ ไอ้ธนิยาคราวหน้าขึ้นรถเมล์ระวังหน่อยนะเว้ย ระวังจะสะดุดตีนใครเอาเข้า
ไปไหนไปไหน นี่ เฮ้ย อยู่ไหนเอามา ฮะ ต่อแถว
ไม่ต้องโห่ ครูไม่ได้ออกคอนเสิร์ต ปีที่แล้ว เราหาความสงบไม่ได้ ความสุขก็ไม่มี มีแต่เรื่องทะเลาะวิวาทกับโรงเรียนอื่น จนต้องปิดเรียนบ่อยๆ
ไม่เร็วเว้ย
โหจาน
ปีนี้
รถมันติดอ่ะใครๆเขาก็รู้กันนั้นอ่ะ
จะเป็นอย่างนั้นไม่ได้
มันก็ต้องมาสายกันบ้างแหละแหม ใครเขาจะอยากมาสายฟังอาจารย์บทใช่ไหมพวกเรา
อยากให้พวกเธอทำ
ใช่
ไม่ต้องพูดมาก
น้อง
บ้านที่อยู่ไหนวะ
ให้เขาได้โอกาสได้
สำย่านอาจารย์
บ้านอยู่สามย่านดันมาสายดูอาจารย์สิ
ร่ำเรียน ให้ดีที่สุดให้สมกับที่
บ้านอยู่บางนาตื่นหกโมงเจ็ดโมงถึงโรงเรียนแล้วดูเป็นตัวอย่างบ้าง
โอ้โหอาจารย์นี่เยี่ยมนะไม่ยอมหลับไม่ยอมนอนอ่ะจ้องแต่จะกระโดดเกาะรถเมล์มาแต่เช้ามืดเลยเว้ย
สามสิบ
หากใคร อยากจะเป็น อันธพาล ลาออกไป แต่ ตอนนี้ไปธนิยะ จะมีแต่ปัญญาชน
อ่านี่ เด็กใหม่เหรอฮะ
ว่า ความสงบเป็นหนทางแห่งความ
ฮะ ว่าไงนะ
ครับอาจารย์
เห็นไหมเขาเรียกฉันอาจารย์
ใจว่า
เป็นภาษาไทยที่ถูกต้องแล้วพวกแกเรียกฉันยังไงเรียกจาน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 ข้าวหมาเนี่ยว่ะ
ปีนี้พวกเธอควรท่องวัดให้มากขึ้น
ดีมาก
ใกล้ทางสงบไว้มาก
ยี่สิบ
เอาดีแล้วทำไมต้องยี่สิบด้วยครับ
ๆบางทีอาจจะสลัดกิเลสตัณหาและโลภะได้สำเร็จ
ถ้าอยากจะอยู่โรงเรียนนี้นะ ไม่ต้องถามทำตามอย่างเดียวยี่สิบ
มาใหม่เหรอวะ โง่ชิบหายเลย
ดังๆดิ
โง่ไงวะ
ก็โง่บวกบ้าผสมเซอร์สีซื่อบื้อที่นี่ไม่มีใครเขาเรียนกันหรอก ที่อื่นมีตั้งเยอะแยะทำไมนายไม่รู้จักเลือกวะ
ที่นี่เขาให้ทุนเราเรียนฟรีอ่ะ
ดังๆนับใหม่นับใหม่ ต้นต้น ทำไม
หนึ่ง เข้าชมรมไหมวะชมรมอะไรเหรอ
เป็นไงบูธเละไหม
ก็พอทนไหวอ่ะ ได้เสื้อช็อปฟรีอ่ะ
พอกันทีนะโว้ย พวกเองเนี่ยนะเก็บมีดพร้าของเองไปซะเลย ที่นี่ไม่ใช่ซ่องโจรนะโว้ย กูนะแก่แล้วไม่อยากติดคุกหัวโต
โธ่ป้านิ่ม อย่าอารมณ์เสียสิจ้าคนดีคนดี มามา มานี่มา โอ้
เฮ้ย วันวันไม่เห็นทำหาอะไรเลยนะกี่รุ่นกี่รุ่นเหมือนกันหมด
งั้นไปเคลียร์บัญชีกัน ไปเร็วป้า
โอ้ดีมาก
เฮ้ยบูธ รู้จักผู้พี่สิวะ เฮียนี่บูธเด็กใหม่ แต่เก๋าอย่างพี่อื่น
โถ่ไอ้บ้า มันเข้าชมรมจะได้เสื้อช็อปแล้ว มึงอะเพิ่งแนะนำกู
เออ จริงด้วยเฮีย เฮียนี่วิสัยทัศน์กว้างไกลนะ
วันที่หนึ่งอ่ะเหล้าสองร้อย
เฮ้ย อยู่ที่เนี่ย มึงต้องมีผลงานหน่อยนะเว้ย
ใช่ผมทำอะไรเหรอครับ เอ่อ
เอางี้ง่ายๆ มึงไปเอาเสื้อช็อปไปพวกไทยพัฒนามาให้กูสองตัว
เฮ้ยเฮีย เฮียเหมือนส่งมันไปตายดิ
โอ้ไอเวนมึงอะอย่ามาทำลายกฎของชมรมหน่อยเลยวะ
ไม่เหมือนมึงรู้ว่าไอ้สองเทอมที่แล้วยังยืนฉี่แตกบนหลังคาตึกอยู่เลย ปีนี้น้องๆก็ตั้งฉายาให้มึงใหม่แล้วเว้ย เป็นไอ้สองร้อยลิตรอะอย่างเงี้ย ชื่อมึงอะต้องฮิตยิ่งกว่าลิตรกินแม็กซ์นะเว้ย
มึงอยู่ที่เนี่ยต้องมีผลงานหน่อยนะเว้ยธนิยะไม่เคยอายใคร จะมีก็แต่ไอ้สองอ่ะ
ไปไอ้บูธลงหัวจอยว่ะ
ไปแล้วเว้ย
ไอ้เชี่ยวเดียวเว้ย
ไอ้บูธอย่าลืมเสื้อช็อปนะเว้ยสองตัว
เฮียสวัสดี
เฮ้ยไอ้น้องเดินให้ระวังหน่อยสิ
เฮ้ยเฮีย นี่บูธเด็กใหม่นะ
เออหน่วยก้านไม่เลวเนี่ยแล้วอย่าลืมให้มันไปอุดหนุนกวนกูหน่อยนะ
โอ้ยได้เลยเฮีย
แน่นะ
หมุนแน่ได้อยู่แล้วเฮีย
เฮ้ยเฮ้ยไปไงบักสบายดีเหรอเฮ้ยสวัสดี
สบายดีพี่ แหมวันแรกเอาแวะมาถึงที่นี่นะ อ้าวแล้วพี่เสยไม่มาด้วยเหรอ
เฮ้ยไม่รู้แม่งไปเมาที่ไหน เออเฮ้ย ไอโอเด็กพี่ถูกหมาแม่งยำสะเละเลยพอจะรู้บ้างไหมว่าพวกไหน
เอ เรื่องนี้ก็ไม่รู้สิพี่เพิ่งเปิดเรียนวันแรกไม่รู้เรื่องเลยเลย
ยังไงไงปีเนี้ยไว้ฝีมือหน่อยนะเว้ยอย่าให้โรงเรียนอื่นมันถือได้
ปีนี้คงยากตัวเอเอถูกอาจารย์เปื้อนกันกวาดเรียบหมดแล้ว แต่มีแต่เด็กหน้าแป๋วๆสนใจไหมพี่
เฮ้ยจะแล้วมา
ทำไมพี่ ป้า
ไอ้สิงขี้ยา
ผมเลิกแล้วนะครับจ่า
เออเลิกแล้วก็ดี เป็นไงพวกเองอยู่กันพร้อมหน้าเลยนะ
ลมแรงพัดมาแล้วครับจ่าเด็กๆเขาหนีกันหมดเลยผมเห็นทีจะต้องไปด้วยครับ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเต้อยู่รอก่อน ไอ้บ้า แต่งตัวให้เรียบร้อยหน่อยฮะพ่อแม่ส่งเองมาเรียน ฮะปีนี้ยังไงยังไงก็อย่าให้เละเหมือนปีที่แล้ว
ขอบคุณครับ
เอออยู่ก็ดีแล้ว จ่าจะชักชวนเองไปเข้าชมรมยาเสพติด
เห็นทีจะไม่นะครับไอ้ผมว่ามันคนมีธุระเยอะนะครับผมขอตัวกลับก่อนนะครับจ่าสวัสดีครับ
นี่ก็อีกเช่นกันคืออาวุธที่ริบได้จากเด็กนักเรียนในถนนหลวง มีตั้งแต่มีดไม้ของแหลมไปจนถึงอาวุธปืนเฮ้ย สคริปต์อย่างนี้ดีไหมวะ
เออรีบทำก็เถอะหิวข้าวแล้วรีบกลับ
เออเดี๋ยวนะ
ผมได้ทุนเรียนแล้วครับ
ที่ไหนอ่ะ
กรุงเทพครับ
นี่นี่ อย่าลืมจดหมายมาบ้างนะ
ทางมืดมน
น ที่ยังสับสน ไร้จุดหมายโหยหาความรักมีบ้างไหม ความเข้าใจ อยู่ที่ไหน ฉันสับสน
สวัสดีครับอาจารย์
อ่าสวัสดี
อาจารย์เชาใช่ไหมครับ
เอ๊ะใช่ เธอรู้จักชื่อครูได้เร็วดีนะ
ก็ผมเคยอ่านตำราที่อาจารย์เคยเขียนไว้ตั้งหลายเล่มมาครับนี่นะฮะ
เธอนี่ฝ่ายรู้ดีนะ นี่เขียนไม่นานแล้ว เอาไว้คอยดูเล่มหน้าแล้วกัน
ครับ
โอเค สวัสดีทุกคนนะครับ นี่คือวิชาไฟฟ้า สี่ศูนย์หนึ่ง ใครที่เข้ามาช่วยดูรหัสตัวเองด้วยนะ ครูดีใจมากที่ทุกคนมากันพร้อมหน้าพร้อมตา ก็ ขอต้อนรับ สมรภูมิที่ทุกคนจะต้องผจญในอีกหนึ่งปีข้างหน้า เป็นสมรภูมิที่ยิ่งใหญ่ระหว่างมนุษย์กับสิ่งประดิษฐ์ นั่นคือ ไฟฟ้า
นี่นะเว้ยเขาไม่เข้าห้องสมุดหรอก มีแต่พวกหนอน
ก็เนี่ยนอน
เย็นนี้ว่างปะวะ
ที่นี่มีแต่คนแปลกๆว่ะ
ถ้าเทียบกับปีที่แล้วนะเว้ยไม่ติดตีนเลย
เฮ้ยคนหนวดดกๆนั่นใครวะรู้จักป่ะ
แม่งชื่อไอ้หมึกนะเว้ย เป็นเจ้าของโต๊ะสนุกเถื่อน